จะดีแค่ไหนถ้ามีพิพิธภัณฑ์ศิลปะที่แวดล้อมไปด้วยทิวเขาเป็นฉากหลัง มีอากาศที่สดชื่นหอบมาจากป่าใหญ่ คงเพิ่มความรื่นรมในการชมงานศิลปะไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งสถานที่แบบนี้มีอยู่จริงที่ หนึ่งสองเก้า Art Museum ค่ะ หนึ่งสองเก้า Art Museum หรือพิพิธภัณฑ์ศิลปะ หนึ่งสองเก้า เป็นพื้นที่รวบรวมผลงานศิลปะที่มีคุณค่าและหายากจากการสะสมมาอย่างยาวนานของคุณเยาวณีนิรันดร ที่เกิดจากความรักและชื่นชมในงานศิลปะ รวมถึงปณิธานที่จะเก็บรักษาผลงานเหล่านี้ไว้ในประเทศ เพื่อจะมีส่วนทำให้คนไทยได้ภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ศิลป์ของชาติ และให้เป็นต้นทุนบ่มเพาะแรงบันดาลใจให้กับศิลปินรุ่นหลังอีกด้วยค่ะ พิพิธภัณฑ์ศิลปะ หนึ่งสองเก้า จัดห้องแสดงนิทรรศการออกเป็นสองส่วนส่วนแรกนั่นก็คือห้องแสดงนิทรรศการถาวรที่จัดแสดงผลงานศิลปะของศิลปินแห่งชาติและศิลปินอาวุโสชั้นครู อาทิ อาจารย์ประกิตบัวบุตร อาจารย์เฟื้อหริพิทักษ์ อาจารย์ทวีนันทขว้าง อาจารย์จักรพันธ์โปสยกฤต อาจารย์เฉลิมนาคีรักษ์ อาจารย์ชลูดนิ่มเสมอ และอาจารย์ถวัลย์ดัชนีค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ถูกรวบรวมไว้ในห้องที่ชื่อว่า Old Master Room นั่นเองนอกจากนี้ยังมีผลงานของศิลปินชั้นเยี่ยมที่ได้รับการเคารพชื่นชมอีกกว่า ยี่สิบ ท่าน เช่นอาจารย์สุชาวสิทธิคเนศ ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นแวนโก๊ะเมืองไทย และพระสรลักษณ์ลิขิต ศิลปินทุนในหลวงรัชกาลที่ ห้า ที่เป็นคนแรกที่จบจากประเทศอิตาลีค่ะถัดมาอีกห้องหนึ่งคือห้อง Contemporary Room ซึ่งจัดแสดงผลงานของศิลปินร่วมสมัย เช่นภาพวาดสีน้ำมันบนผ้าลินิน อย่าง Parallel Mind โดยธนฤทธิ์ทิพย์วารี ภาพวาดสีอะคริลิกบนแคนวาส และชุดภาพสเก็ตภิกษุสันดานกาของอนุพงษ์จันทร และงานมิกซ์มีเดีย ตัวฉันและความทรงจำของแดงบัวแสน ซึ่งเป็นส่วนสะท้อนของจินตนาการในวัยเด็ก จนเติบโตมาโลดแล่นในเส้นทางสายศิลปินแห่งนี้ค่ะที่นี่ยังมีงานของศิลปินระดับโลกจัดแสดง อย่างคอลเลกชันเซรามิกของพาโบลปิกัสโซให้ชื่นชมอย่างใกล้ชิดอีกด้วย นับว่า หนึ่งสองเก้า Art Museum เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ศิลปะในจังหวัดนครราชสีมา ที่มีส่วนผลักดันให้โคราชเป็นเมืองศิลปะร่วมสมัย จนได้เป็นเจ้าภาพในการจัดงาน Thailand Biennale Korat สองพันยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นก็อย่าพลาดอีกหนึ่งจุดเช็คอินชมงานศิลปะนานาชาติระดับโลกอย่างที่นี่นะคะ